ทำคลิปอธิบายสินค้าง่ายๆด้วย CapCut นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีค่ะที่เมย์ทำ ใช้การปั้นช่องนะคะ กับของร้านลูกปัดบุฟเฟ่นะคะ นี่จะเป็นตัวอย่างคลิปนะคะทุกคน
ยินดีต้อนรับสู่การค้นพบพลังแห่งหินหยกหินที่มีความหมายลึกซึ้งและมีพลังในการเสริมชีวิตให้ดียิ่งขึ้น
เรามาดูไปด้วยกันก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นคลิปที่มีเสียง AI พากย์แล้วก็ ทุกอย่างใช้ AI ทำหมดเลยนะคะ generate ใน AI เนาะแล้วก็เอาภาพมาต่อกันนะคะ
หินหยกเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรือง
แล้วก็เขียนบทความ
พกหรือสวมใส่หินหยกเพื่อดึงดูดทรัพย์สินและโอกาสทางการเงิน
ทั้งหมดทำ Storyboard ก็คือใช้ AI ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ถ้าใครที่ติดตามเพจที่ชื่อว่าร้านลูกปัดบุฟเฟ่หรือว่าช่องร้านลูกปัดบุฟเฟ่39
หินหยกมีพลังในการเสริมสร้างสุขภาพที่ดีทั้ง
บาทเนี่ยก็จะเห็นคลิปนี้นะคะ แล้วก็เมย์เองเมย์มีพนักงานเนาะประมาณหลายสาขาอะไรเงี้ย ตอนนี้เราก็ทำคอนเทนต์ให้กับพนักงานแต่ละสาขา เราก็จะตั้งหัวข้อคอนเทนต์เลยก็เป็น content planner ให้กับเขาเลยว่า แต่ละวันเขาจะต้องทำเรื่องอะไรนะคะ อันนี้เราก็จะ gen เดี๋ยวเราจะมีวิธีการนะอันวันนี้จะเปิดเผยทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการ generate หัวข้ออย่างไร generate ภาพอย่างไร การตัดต่อคลิปผ่าน CapCut อย่างไร รวมถึงการเอาไปโพสต์ในช่องทางโซเชียลยังไงให้แบบคนมองเห็นเยอะๆ แล้วก็เป็นการปั้นช่องแล้วก็เพิ่มยอดขายไปนะคะ อันนี้ก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดถูกใจกดบันทึกไว้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันคงไม่มีช่องไหนหรอกมั้งที่จะมาเปิดเผยแบบเทคนิคการขาย เทคนิคการทำการตลาดเทคนิคต่างๆ ให้คุณเห็นชัดขนาดนี้เนาะนอกจากช่องของ Sarapao AI นะคะ เริ่มต้นเราก็จะมาที่ Chat GPT นะคะ แล้วก็กรอกลงไปว่า 30 ไอเดียพลังของหินนำโชคนี้เราก็สามารถใส่ของตัวเองได้แบบ 30 ไอเดีย แล้วก็เป็นชื่อสินค้าอย่างเช่นอีกธุรกิจนึงมันก็แบบ30 ไอเดีย ป้ายเมนูอาหารอะไรเงี้ยมันก็จะขึ้นมาเป็น 30 ไอเดียแหละ คราวนี้เราก็จะเอาพลังของหินหยก เมื่อกี้มันมี 1 อันที่เป็นหยกใช่ไหมคะแบบพลังของหินหยกอย่างเงี้ยเขาก็จะไล่ความหมายมา คราวนี้เราจะใส่ keyword ที่ว่า storyboard นะคะ แล้วแค่ใส่ storyboard คราวนี้เขาจะเขียนเลยว่า storyboard เนี่ยมีอะไรบ้าง storyboard พลังของหินหยกอะไรเงี้ย แล้วก็เราก็จะไปคัดลอกนะคะ กดเลือกเนาะ แล้วก็ copy เอาเฉพาะที่เป็นภาพนะคะ แล้วก็เปิด Bing นะคะ ไปที่ Image Creator นะคะ แล้วก็เอากดวางเลย แค่นี้นะคะ Bing เนี่ยเขาจะทำได้วันละ 15 หัวข้อ แต่ว่า 1 ครั้งเนี่ยมันจะได้ทั้งหมด 4 รูปนะคะ เราก็ไปดาวน์โหลดรูปมานะคะ เนื่องจากที่เป็นสินค้าที่เป็นหินเนาะ เราก็อาจจะไปเอารูปที่ generate มาได้นะคะ แต่ว่าบางอันมันก็จะไม่ได้เนาะ เสร็จแล้วเราก็บอกว่าสคริปต์คำบรรยายเสียงนะคะ นี่ก็จะเป็นเทคนิคการทำเสียงแหละ เขาก็จะให้สคริปต์มานะคะ โอเค หลังจากนี้นะคะ เราก็จะต้องเห็นไหมมันได้ให้ถึงขนาดคำปิดท้ายเลยอะ่ะ มันง่ายจริงๆนะคะ โอเค พอได้สคริปต์ของเสียงแล้วเราก็กดคัดลอกเลยค่ะ แล้วก็ไปดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่าข้อความเป็นคำพูดนะคะ แล้วก็เอาไปวางเนาะ วางเสร็จลบข้อความที่ไม่ต้องการออกนะคะ เห็นไหมมันจะมีแบบพวก storyboard อะไรอย่างเงี้ย ก็เอาออกไปนะคะ เราเอาแต่บทความไว้เนาะ เสร็จแล้วกดแอปบันทึกเสียง อันนี้มีในทุกเครื่องนะคะ กดบันทึกไปเลยนะคะ แล้วก็กด play ค่ะ คราวนี้ก็จะได้ยินเสียงพูดของเขาแบบนี้
ยินดีต้อนรับสู่การค้นพบพลังแห่งหินหยกหินที่มีความหมายลึกซึ้ง
พอเขาพูดก็ปล่อยเขาพูดค่ะพูดจนจบ เสร็จแล้วเราก็กลับมาที่บันทึกเสียงแล้วก็ปิดค่ะ ปิดเสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อนะคะ ให้เป็นชื่อที่ต้องการเนาะนี่ก็จะเป็นหินหยก เมย์ก็เขียนว่าหินหยกแล้วก็กดตกลงค่ะ พอกดตกลงเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะกลับมาที่รูปหน้าปกนะคะ อันนี้เราจะให้ ChatGPT ทำรูปหน้าปกให้เลยขนาด 9:16 เพราะว่าเมย์จะเอาขึ้นใน TikTok เนาะมันขนาดของมันต้องเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดดาวน์โหลดนะคะ คราวนี้กลับเปิดไปที่แอป CapCut ค่ะ กดคำว่าโปรเจกต์ใหม่ค่ะ แล้วก็ไปเลือกรูปภาพนะคะ เลือกรูปภาพที่เรา generate มาเนาะ โอเค เราก็กดเลยค่ะ ไล่ไปเลย โอเค กดไล่ไล่ไล่ไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็กดเพิ่มนะคะ คราวนี้เขาก็ปล่อยให้เขาโหลดไป CapCut ของเมย์ก็ใช้เป็นตัว Pro นะ แต่ว่าไม่ต้องใช้ก็ได้ แล้วแต่บางคนก็ใช้บางคนก็ไม่ใช้ แต่ว่า ChatGPT นี้ใช้เป็นตัว Pro โอเค พอเสร็จแล้วเราก็จะได้รูปมาแบบนี้นะคะ เห็นไหมเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่านี่ก็ลากลากดู บางรูปอ่ะมันจะไม่ได้เป็นรูปเต็มจอ แล้วก็กดที่เขาแล้วก็ขยายเอานะคะ กดที่รูปก่อนแล้วก็ขยายให้มันพอดีกับหน้าตาเห็นไหมคะ ให้มันพอดีกัน อย่าให้มันเหลือหัวท้ายนะ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยสวยเนาะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเอาเสียงนะคะ คลิกตรงคำว่าเสียงเนาะ แล้วก็อันที่2ที่เป็นโฟลเดอร์ แล้วก็อุปกรณ์นะคะ เข้าไปตรงนี้เนาะ แล้วก็search หาชื่อหินหยกเนาะ เมื่อกี้เราเขียนว่าหินหยกอ่ะ คลิกเข้าไป คราวนี้เราจะสังเกตว่าตรงหัวคลิปของเขาที่มันไม่มีเส้นเนี่ย แปลว่ามันไม่มีเสียงเนาะเห็นไหมเราก็ค่อยๆเปิดฟังดู
ยินดีต้อนรับสู่การ
โอเค เห็นไหมมันจะไม่มีเสียงเนี่ย เสียงเริ่มพูดตรงนี้เราก็กดแล้วก็ลากเขามา เพื่อตัดต่อแล้วก็ดึงเขาขึ้นไปที่หัวคลิปนะคะ
ยินดีต้อนรับสู่การค้นพบพลังแห่งหินหยกหินที่มีความหมายลึกซึ้งและมีพลังในการเสริมชีวิตให้
เห็นไหมเราก็จะได้เริ่มได้ยินเสียงละอันนี้คือเสียงที่ถูกต้องเนาะ แต่เราสังเกตดูว่า ตัวรูปเนี่ยมันจะไม่เต็มเสียง เดี๋ยวเราจะค่อยๆดูก่อน เห็นไหมคะเขาก็จะไล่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 ไป โอเค เดี๋ยวเราค่อยๆอ่ะ คราวนี้เราจะมาดึงรูปนะคะ ให้มันพอดีกับช่องเสียงนะคะ ก็คือคลิกตรงนี้เนาะ คลิกที่รูปก่อนนะคะ สังเกตดูมันจะมีช่องว่างอยู่นะคะ เมย์จะดึง เห็นไหมดึงมาให้มันพอดี เพราะว่ามันจะเป็นแบบ1บรรทัด1บรรทัดพอดีอะไรเงี้ย ก็ดึง เนี่ยค่ะ มันจะพอดีกับตรงกลางนะคะ อันนี้คือแล้วแต่แล้วก็จนจบให้รูปกับตัวเสียงเนี่ยมันเสมอกัน ให้มันพอดีกัน คราวนี้เมย์จะมาใส่ข้อความเป็นภาพปกนะคะ อันนี้ก็คือเสร็จละอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยน transition นะคะ คลิกตรงที่เป็นขีดตรงกลางเมื่อกี้นะ แล้วก็มาเลือกตัว transition ให้เป็นอันที่เราชอบเนาะ ของเมย์ก็ถ้าใครไม่ได้ใช้เป็นตัวโปรก็เป็นธรรมดาเนาะ แล้วก็กดเลือกปรับใช้ทั้งหมดนะคะ คราวนี้เห็นไหมมันการเปลี่ยนภาพเมื่อกี้มันเปลี่ยนธรรมดา แต่นี่จะเปลี่ยนเหมือนพลิกหนังสือ โอเค เราก็จะค่อยๆทำไป อันนี้คือพอปรับใช้ทั้งหมดทุกหน้าจะเปลี่ยนแบบนี้ กดที่เป็นตัว A บวกนะคะ เสร็จแล้วก็พิมพ์เลยค่ะ ชื่อพลังของหินเนาะ เพราะว่าตัว generate ภาพเนี่ยมันมีตัวหนังสือมาเมย์อยากเอาไปบังเนาะ ก็กดเลือกสไตล์นะคะ แล้วก็เมย์ก็จะเลือกสไตล์ที่มันเป็น อันนี้เราสามารถแบบฟรีสไตล์ได้เลยนะคะ ว่าอยากได้แบบไหนเนาะ ที่มีตัว background เพราะว่ามันมีตัวหนังสือที่ AI มัน generate ภาพมา เมย์ก็เลยจะเอามาบังไว้แค่นั้นเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมย์ก็จะมาทำภาพเคลื่อนไหวเห็นไหมคะ ให้มันเหมือนการพิมพ์ขึ้นมานะคะ เห็นไหมมันก็จะแบบค่อยๆออกมาทีละตัว เนี่ยเห็นไหมคะ มันก็จะแบบน่าสนใจขึ้นมาอีกนิดหน่อย อ่ะคราวนี้เราจะดึงแถบตัวนี้นะคะ ให้พอดีกับ ภาพแรกที่เป็นหน้าปกเนาะ เห็นไหมคะ มันก็จะพอดีกัน โอเค พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะ ลองเลื่อนดูก่อนว่าโอเคหรือยัง เข้าที่เข้าทางหรือยัง เสร็จแล้วกดคำว่าหน้าปกนะคะ เพื่อที่จะให้คลิปปกของเราเนี่ยมันเป็นรูปนี้เนาะ รูปแรก โอเค เสร็จแล้วก็กด คราวนี้เราก็มาลองดูซิว่าเป็นยังไง เห็นไหมคะ เริ่มโอเคแล้ว มันก็จะมีการเคลื่อนไหวที่โอเค มันเข้าที่เข้าทางอะไรอย่างเงี้ย โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ เมย์จะมาเพิ่มโลโก้ของเพจของภาพนะคะ ของคลิปเราเนาะ เข้าไปที่คำว่าภาพซ้อนนะคะ ตรงกัน โอเค ภาพซ้อนกดเพิ่มบวกไปเลยนะ แล้วก็เลือกโลโก้ของร้านเราเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยบางทีมันจะไม่พอดีใช่ไหมคะ ก็ไปกดตรงคำว่า แปลงร่างนะคะ แล้วก็ปรับขนาดเนาะ ดึงเขาลงมาให้พอดี กันให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะ มันก็เหมือนการตัดกระดาษเนาะ ครอบกระดาษ โอเค เสร็จแล้วเมย์จะเอาไปมุมไว้บนมุมบนซ้ายมือ เพราะว่า เวลาเราขึ้นในช่องทางต่างๆเนี่ย ไอ้ตรงมุมข้างล่างมันชอบเป็นมือเป็นอะไรเราเนี่ย แต่มุมบนขวามือมันจะไม่ค่อยมีอะไรเนาะ เราก็จะไปไว้ตรงมุมขวามือ มุมซ้ายขอโทษ มุมเล็กๆซ้ายมือนะคะ โอเค เสร็จแล้วเมย์ก็จะดึงค่ะ ดึงให้เขาขึ้นจนจบคลิปเลย เพราะว่าเมย์อยากให้เขา เห็นแสดงจนจบคลิปนะ อันนี้คือแถบตัวนี้มันก็จะเป็นตัวที่แบบบ่งบอกว่าตัวรูปของเราเนี่ยมันจะอยู่แค่ไหนนะคะ ใครที่ขยันก็ใส่การเคลื่อนไหวตรงนี้ก็ได้นะ ถ้าไม่ขยันก็ไม่ต้องใส่ มันเมย์เนี่ยก็ไม่ได้ใส่อะไรนะคะ เสร็จแล้วก็ไปใส่ตรงคำบรรยายนะคะ คำบรรยายอันนี้สามารถใส่ได้ ใครที่ไม่ใช่เป็น CapCut Pro ก็ใช้ได้นะคะ คราวนี้เขาก็จะใส่คำบรรยายให้เราแบบอัตโนมัติเลย แล้วก็กดส่งออกไปเลยง่ายๆนะคะ คราวนี้เมื่อส่งออกเสร็จเราจะไปเอาแคปชั่นนะคะ จาก ChatGPT เนาะ พิมพ์คำว่า แคปชั่น บวก อีโมจิ บวก แฮชแท็ก นะคะ บวก แฮชแท็ก คือถ้ามันเป็นChatGPT ที่เราสอนเขาไว้แล้ว เราอาจจะไม่ต้องเขียนว่า อีโมจิ กับ แฮชแท็ก เราเขียนแค่ว่า แคปชั่น เนี่ย ตัว ChatGPT ที่เราสอนเขาไว้ เขาก็จะส่งแบบให้เราแบบนี้เลยนะคะ คราวนี้นะคะ เราก็กดคำว่าคัดลอกเนาะ แล้วเราก็จะเอาคลิปที่เราได้เนาะ ไปโพสต์ใน TikTok นะคะ อย่าลืมเปลี่ยนเป็นช่องที่ถูกต้องของตัวเองนะคะ โอเค เสร็จแล้วก็กดบวกนะคะ แล้วก็ไปเลือกที่คลิปเลย เห็นไหมคะ เสร็จแล้วอันนี้เมย์อาจจะมาเพิ่มเสียงที่ ตัว TikTok เนาะ เมย์จะใช้เสียงที่ชื่อว่า Lo-Fi นะคะ แล้วเมย์ก็จะมาเลือกเสียงที่เมย์ชอบดู ลองฟังดูก่อน เพราะว่าคลิปของเมย์ไม่มีเสียงนะคะ คลิปนี้ อ๋อ ไม่ขอโทษ มีเสียง แต่ว่าเราอยากได้เป็นแบบเสียงคลอเบาๆนะคะ แล้วก็มาลดเสียงข้างล่างค่ะ ให้เหลือประมาณแค่นั้นน่ะ เล็กๆ เป็นติ่งประมาณสัก7 สัก8เสร็จแล้วก็กดถัดไปนะคะ แล้วก็เอาแคปชั่นที่เราได้มานะคะ มาวางเนาะ แต่เราต้องลบข้อความที่ไม่เกี่ยวข้องกับเราออกนะคะ ต้องดูดีๆนะตรงเนี้ย เพราะว่าบางที AI เขาให้ข้อความเห็นไหมได้ค่ะอะไรเงี้ยพวกเนี้ย หรือฟันหนูอันแรกอะไรเงี้ยเราก็ลบออก ลบออกแล้วเราก็ copy ไว้ก่อน อันนี้เราก็ไปใช้นะแล้วมาเช็คตรงภาพปกนะคะ ว่าถูกต้องหรือยังนะคะ เสร็จแล้วก็เลือก location ให้เป็นสถานพื้นที่ของเราเนาะ แล้วก็กดอันนี้เมย์ก็จะเหมือนแบบคัดลอกไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปโพสต์ในอีกหลายช่องทางจะได้ไม่ต้องมานั่งแก้เนาะ เสร็จแล้วก็โพสต์เลย แค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้และคลิปนะคะ เราจะได้มีคอนเทนต์ 30 วันแน่ๆ ง่าย ๆนะคะ ง่ายๆสุดๆ โอเค พอเราทำเสร็จนะคะ เราก็จะไปเช็คดูว่าโอเคคลิปเราโอเคหรือยัง เสียงดีหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตำแหน่งภาพอะไรเงี้ย เสร็จแล้วเราก็ไปที่ Facebook นะคะ เป็นแอป Facebook สลับให้เป็นหน้าเพจของเราก่อนนะคะ หน้าเพจ เมย์ชอบใช้ตัวแอป Facebook เลย เมย์จะไม่ค่อยได้โพสต์ใน <coughs> ช่อง Business Suite หรือว่าตัวจัดการเพจนะคะ โอเค เสร็จแล้วก็ไปที่รูปภาพเนาะ แล้วก็อัปโหลดคลิปขึ้นไปค่ะ วางแคปชั่นนะคะ กดคำว่าแก้ไขด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมาเลือกเสียงเนาะให้เป็นเพิ่มเพลงนะคะ เป็น lo-fi เหมือนกันนะคะ อันนี้เมย์จะใช้ lo-fi เดี๋ยวแบบคนอื่นก็จะลองดูว่าจะเป็นเสียงอะไรก็ได้ เสียงเพลงแบบแนว lo-fi มันจะเป็นเสียงเพลงแบบคล้ายๆเพลงประกอบอะ
ยินดีต้อนรับสู่การค้นพบ
มันจะไม่ค่อยมีลิขสิทธิ์ด้วย แต่ว่าที่สำคัญคือเราต้องพยายามไปเอาเสียงจากช่องทางนั้นๆ อย่าใส่เสียงลงไป เพราะมันจะติดลิขสิทธิ์นั่นแหละ แล้วก็กดดึงลงไปนะคะ ให้มันเบาๆอ่ะเหมือนแบบดนตรีคลอๆ เพราะว่าเวลา AI พูดหรือเราพูดก็ตามเนี่ย มันจะมีแบบช่องว่างที่ทำให้เสียงมันหายเนาะ มันก็จะเบาๆ เสร็จแล้วก็กดถัดไปนะคะ แล้วมันจะเพิ่มว่าส่งข้อความเราก็ไม่ส่งนะคะ <coughs> เสร็จแล้วกดโพสต์ไปเลย โอเค เมื่อเสร็จแล้วนะคะ กลับไปที่หน้าเพจเนาะ จริงๆ เมย์จะสร้างในคลิป reel ด้วยนะคะ เมย์อยากให้มันอยู่ในคลิป reel ด้วย โอเค เมย์ก็มาเลื่อนเลื่อนแล้วก็กดตรงสีแดงๆที่เขียนว่าคลิป reel นะคะ แล้วก็กดเข้าไปเนาะ เสร็จแล้วก็ไปเพิ่มเสียงเหมือนเดิมนะคะ ใช้ lo-fi เหมือนเดิมเลย แต่ว่าเพลงอ่ะแต่ละช่องทางเมย์อาจจะใช้เสียงเพลงไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียสนะคะ อาจจะแบบให้มันมีเขาเรียกมีให้มีกิมมิคแบบเสียงเพลงแต่ละช่องไม่เหมือนกันนะคะ เป็นเสียงคลอเบาๆเนาะ อย่าลืมปรับเสียงนะคะ ให้เขาเบาๆด้วยนะคะ ส่วนอันกลางนี่เราดึงเปิดไว้เลยนะคะ เป็นแบบเหมือนคล้ายๆกับAI ที่เขาช่วยปรับเสียงเราให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ย เสร็จแล้วก็กดถัดไปนะคะ เอาแคปชั่นที่เราได้มามาวางตรงคำอธิบายคลิปตรงนี้นะ โอเค เสร็จแล้วมาเลื่อนข้างล่างค่ะ มันจะมีคำว่าเพิ่ม playlist นะคะ ก็กดสร้าง playlist ก่อนนะคะ ถ้าเราไม่เคยทำไว้เราก็กดสร้าง playlist ไว้ก่อนว่าเป็นพลังของหินอะไรเงี้ย ครั้งต่อไปเราไม่ต้องทำนะคะ ตรงนี้เนาะ อ่ะแล้วเราก็เอารูปหินที่เราชอบมาใส่เลย โอเค อ่ะกดบันทึกค่ะ โอเค <coughs> อันนี้มันยังไม่ขึ้นเนาะ ให้เรากดย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งก่อน ให้เรากดย้อนไปตรงซ้ายบนเนาะ อันนี้ไม่ต้องไปกดบวกนะคะ กดซ้ายบน แล้วก็กดที่คำว่าเพิ่ม playlist เห็นไหมพลังของหินมันจะขึ้นแล้ว คราวนี้คลิปต่อไปเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วกดคำว่าเพิ่มป้ายด้วย AI อันนี้เปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้เนาะ เสร็จแล้วก็กดแชร์นะคะ แชร์ไปยังกลุ่มก่อนเนาะ เราก็เลือกกลุ่มนะคะ ที่มองแล้วว่ามันมีคนติดตามเยอะๆอะไรเงี้ยเขาให้ใส่อะไรเราก็ใส่ไป ส่วนตัว หมวดหมู่เนาะเราก็เลือกเป็นเครื่องประดับนะคะ เสร็จแล้วกลับมาที่ ChatGPT เมย์จะเอาไปให้เขาช่วยตั้งชื่อคลิปนะคะ ที่จะลงใน YouTube เนาะแล้วก็คำอธิบายคลิปนะคะ ที่จะลงใน YouTube เช่นกันนะคะ นี่ก็มาคัดลอกแล้วก็กดเลือกข้อความเนาะตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะ เมย์จะไปที่แอปที่ชื่อว่า YouTube เลยนะคะ แอป YouTube ปกติของเราเนาะแล้วก็มาเปลี่ยนตรงมุมซ้ายมือข้างล่างนะคะ ให้เป็นช่องของเราเนาะกดข้างบนที่เป็นตัวฟันนะคะ แล้วก็กดเลือกบัญชีช่องที่ถูกต้องเนาะเสร็จแล้วก็กดบวก <coughs> แล้วก็เลือกตรงนี้เป็นวิดีโอนะคะ แล้วก็กดไป คราวนี้เหมือนเดิมค่ะ กดถัดไปเลือกเพลง ย้อนกลับมานิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้เมย์ไม่ได้เลือกเพลงปะไม่ต้องก็ได้มั้ง <laughs> จริงๆก็เลือกเพลงได้แหละ แล้วก็อันนี้เนี่ย เพราะว่าด้วยความที่ช่องของเรามัน verify แล้วเนาะ ช่องนี้มันคนติดตามเป็นหมื่นแล้วอะ่ะ ก็สามารถแก้ภาพหน้าปกได้นะคะ ก็เปลี่ยนภาพหน้าปกด้วยนะคะ เสร็จแล้วกลับไปที่ ChatGPT นะคะ ไปเอาคำอธิบายคลิปเห็นไหมข้างล่างข้างล่างคำอธิบายคลิปจะอยู่ข้างล่าง เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะคำอธิบายคลิปคัดลอกไปแล้วก็ไปวางตรงข้างล่างนะคะ <coughs> เพิ่มคำอธิบายเนาะก็กดวาง แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เราต้องลบออกก่อนนะคะ ข้อความที่มันไม่ถูกต้องของเราเนาะโอเค เสร็จแล้วนะคะ ก็ไปลบอันข้างบนนะคะ บรรทัดแรกกับบรรทัดสุดบรรทัดแรกเนี่ยจะต้องเป็นบรรทัดที่มีตัวหนังสือนะคะ เพราะว่าเวลาที่YouTube เอาขึ้นเนี่ยมันจะคำอธิบายพวกนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัว AI หรือว่าตัว SEO ตัว Search Engine ของ YouTube เนี่ยเขาจับเราได้เห็นไหมคะ มันจะขึ้นและกดเลือก playlist นะคะ ให้เป็นแนะนำหินนำโชคเนาะโอเค เสร็จแล้วก็กดไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะคะ แล้วก็กดเผยแพร่เลยค่ะ คราวนี้นะคะเราจะสังเกตว่าเราจะมีคลิปเนาะดูกดตรงคำว่าดูช่องของตัวเองเนาะ <coughs> คลิปของเรามันก็จะค่อยๆขึ้น อันนี้มันเป็นคลิปเก่าที่เราทำละโอเคนี่วิดีโอยอดนิยมอะไรเงี้ยเราก็ไปเซตค่าไว้โอเค <coughs> คลิกตรงคำว่าวิดีโอนะคะ เห็นไหมว่าคลิปของเมย์เนี่ยมันขึ้นแหละ แต่ว่าเราสังเกตดูว่าคลิปอื่นๆอ่ะมันจะมีรูปที่เป็นแบบดอลลาร์ก็คือการสร้างค่ารายได้เนี่ยเราไม่ได้กดไว้ ให้เราไปโหลดแอปที่ชื่อว่า YT Studio นะคะ หรือว่า YouTube Studio เนาะกดเข้าไป แล้วก็อันนี้ก็ล็อกอินเข้าไปปกติเนาะแล้วกดคำว่า กดเข้าไปที่คลิปของเราเนาะแล้วก็กดที่รูปดินสอนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเห็นคำว่าการสร้างรายได้ไหมคะ ให้กดจากปิดเนี่ยให้เป็นเปิด เพราะว่ารายได้ของช่องเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้อีกสำคัญเริ่มมาข้างล่างเนาะแล้วก็ไปคำว่าเพิ่มแท็กนะคะ เพิ่มแท็กตรงนี้เนาะเราขี้เกียจคิดเราก็ให้ ChatGPT ช่วยคิดเนาะเราก็หาคำว่าแท็กนะคะคราวนี้เขาก็จะให้แท็กเรามาประมาณ 4-5 อันโอเคแท็กก็คือ keyword ที่คนจะเพิ่มเนาะเราก็พิมพ์เลยค่ะ อันนี้อาจจะกรอบไม่ได้แล้วก็พิมพ์เอาว่าหินหยกพิมพ์ทีละคำแล้วก็กด enter ขึ้นไปนะคะ มันจะกลายเป็นคำแบบนี้เนาะหินหยกสุขภาพดีอะไรเงี้ยก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 อันโชคลาภ gemstone อะไรเงี้ยแนะนำให้ใช้ ChatGPT คิดนะคะ เพราะถ้าเราคิดเองมันชอบซ้ำนะคะ สักประมาณไม่เกิน 10 นะคะ ตัวแท็กเนาะเสร็จแล้วกดบันทึกเลยค่ะคราวนี้นะคะ กดบันทึกเนาะ <coughs> คราวนี้ถ้าแนะนำก็คือเราลองเลื่อนๆไปดูเนาะไออันไหนที่เราไม่ได้เปิดการสร้างรายได้เราก็เปิดนะคะ โอเค ถ้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะที่เพิ่งเข้ามาเนาะก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเมย์ไว้นะคะ เมย์ก็จะมีคลิปสาระดีๆแบบนี้ให้ดูทุกๆวันนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะกับเมย์เมซินีที่กันทาค่ะ สวัสดีค่ะ